วันที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2563 พลตรีอนุสรรค์ คุ้มอักษร ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และตัวแทนบริษัท ปตท.จำกัด มหาชน ส่งมอบบ่อน้ำบาดาลให้กับศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพัทลุง โดยได้รับความร่วมมือจากบริษัท ปตท.จำกัด มหาชน ในการสนับสนุนน้ำมันดีเซลสำหรับการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค จากปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ภาคใต้ ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพัทลุง ตำบลควนมะพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษา ตัวแทนผู้อำนวยการ แขกผู้มีเกียรติ และผู้ปกครองนักเรียน เป็นผู้รับมอบครั้งนี้ โดยมีผู้รับผลประโยชน์ คือ นักเรียน 280 คน ครู 64 คน ประชาชนหน่วยงานรอบศูนย์การศึกษาพิเศษ จำนวน 420 ครัวเรือน รวมทั้งสิ้น 1,260 คน พร้อมมอบน้ำดื่ม สุขภัณฑ์เคลื่อนที่ อุปกรณ์ช่วยเหลือเด็ก และเลี้ยงอาหารกลางวันแก่นักเรียน